ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะครับโอ้โหน่ากินมากๆนี่เขาวางขายกันแบบนี้เลยครับต้มเดือดๆความพิเศษของมันคือให้เราเลือกได้นะ เลือกได้ทุกอย่างเลยตามใจชอบนะครับเขาขายขีดละ40นะเราเลือกได้ตามใจชอบแล้วก็ไปชั่ง เป็นทุกส่วนเลยนะลิ้น ตับไตไส้พุง ผ้าคีริ้ว สุดยอดครับโอ้โหน่ากินมากๆอ่ะ แล้วเขาขายดีมากๆเลยนะ เราสามารถเลือกได้เลยเอ็นแก้วเอ็น ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดนะแต่ ชอบมากเลย เขาต้มกันแบบเดือดๆให้เราเลือกได้เลือกแล้วก็ไปชั่ง นี่ น่ากินไปหมดครับ ดูดิอันนี้โอ้โหแบบ ละลายในปากอะเคี้ยวกรุบๆแบบ สุดยอดอะ อดใจไม่ไหวก็จัดสักหน่อยนะช่วงนี้ เขาขายที่ตลาดนัดวัดแก้วนะครับ มีอังคารศุกร์อาทิตย์ ไปก็เจอเลย คนมุงเพียบเลยอันนี้เราต้องรอจังหวะคนที่น้อยๆนะเราค่อยเข้าไปถ่ายแล้วก็ ซื้อกินเองจริงๆด้วย เนี่ย ไปซดน้ำแซ่บๆนะ อันนี้เลือกเสร็จก็เอาไปชั่งนะครับ จะเน้นพวกเอ็นแก้วเป็นพิเศษเลย เรียกถูกหรือเปล่าเอ็นแก้วหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม น่าจะใช่นะ นี่ได้เสร็จสับแล้วก็ ชั่งอันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มมีสองแบบนะแบบขมกับแบบเปรี้ยวแล้วแต่เราจะนั่นแต่เขาให้มาทั้งสองอันเลย ให้มาทั้งสองอย่างให้เราเลือกเทเอา เทก็เทแค่ถุงเดียวก็พอนะอย่างใดอย่างหนึ่งครับผม เพราะมัน จัดแล้วอันนี้นี่แบบขมนะครับใส่ดีไปด้วยนะ ใครชอบขมก็จัดไปในถุงนี้ ก็เขาให้เลือกนะแต่พี่เขาให้เรามาสองถุงเลยก็ นี่ได้แล้วก็เอาไปชั่งครับผม ชั่งเรียบร้อยก็ตัดเป็นชิ้น ร้านนี้คนเยอะนะคนเยอะมากๆอ่ะ ไปยืนเลือกได้ตามใจครับ นี่เขาแยกน้ำแยกไอ้ เนื้อมาให้นะครับ จะมีตักน้ำให้อีกถุงหนึ่ง สัดส่วนพอดีเลยนะเวลามาเทนี่แบบ มาเทมากินมาชิม สุดยอดอ่ะ แวะไปลองได้นะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วไปแล้วอยากหิวแล้ว นี่เทใส่จานแบบนี้เลย อื้อหือ หอมมาก แล้วก็นี่ครับ เลือกเอา เราเอาแบบเปรี้ยวนะ ไม่เอาขมครับ เด็กๆกินด้วย เทไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพราะมันแบบพอดี แบบพอดีแบบจัดๆอะ แซ่บอะ สดเนี่ยแบบ อื้อหือ นี่ครับ เอ็นกรึบๆ จัดไป อื้อหือ แซ่บแซ่บ